ช่วงหย่อนกายสบายชิม
เขานี่สุดยอดเลยอะ
นะบรรยากาศมันนะพูดถึงว่านะแต่ก่อนเรามาเที่ยวที่นี่บ่อยๆเหมือนกันนะแต่ว่าไม่เคยแบบมาเจอสัมผัสอากาศแบบนี้ครับ
นี่คุณหลงหรือเปล่าเข้ามาเนี่ย
<laughs> ปกติมาสองแบบครับคือ
นั่นไงนั่นไงนั่นไงทางเข้า
เดี๋ยว
นู่นทางเข้า
เอออ๋อชื่อเดินดินดูดาวเออชื่อแปลกดีเนาะ
เดินดินดูดาว เออเข้าไปดู
ไปดูไหม
สงสัยจะชื่อน้องดาวหรือเปล่าเจ้าของอะ
<laughs> เดี๋ยวดูซิถ้าเกิดว่าพ่อแม่เขา
เออ บรรยากาศน่ารักมากเลย
เขายังโสดอยู่ผมไปจีบลูกสาวซะหน่อยดิบรรยากาศอย่างนี้น่าสนใจนะเนี่ย
แหม ขอให้มีลูกชายดีกว่า
<laughs> นะเห็นผู้ชายไม่ได้ใช่ไหมเอง
ไม่ใช่เขาต้องโรแมนติกนะ
เฮ้ยคุณดูดิ บรรยากาศฝั่งเนี้ยดูดิ
อืม
โอ้โหแบบน่าพักมากเลยอะ ต้นมนต้นไม้นี่เขา
รีบๆไปเลยรีบๆไปเลยจะได้รู้ว่า
จัด landscape ใจเย็น เฮ้ยเขามีสะพานด้วยล่ะคุณดูดิ
เออต้องถ่ายรูปแล้วหลายๆรอบหน่อยที่เนี่ย
เออบรรยากาศดีว่ะ
อากาศก็ดี
นะ
ก็แปลกดีนะเนี่ย
โอ้โหเดี๋ยวก่อนดิเดี๋ยวผมไปจีบก่อนว่าลูกสาวเขามีหรือเปล่าเนี่ยยังไม่รู้เลย
โอเค
ไป ครับหลังจากที่เราได้ มาชมนะครับในบริเวณรีสอร์ทที่สวยๆอย่างนี้นะครับท่ามกลางธรรมบรรยากาศที่สวยๆเนี่ยได้มาพบกับ พี่หมวยนะครับซึ่งเป็นเจ้าของที่นี่นะครับสวัสดีครับพี่หมวย
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ก็ รบกวนนิดนึงครับอยากจะทราบรายละเอียดนิดนึงว่าที่นี่จริงๆแล้วเนี่ย คำว่าเดินดินดูดาวเนี่ยมามีความหมายมาจากอะไรครับพี่เพราะแปลกดีผมเข้ามาแล้วบอกว่าอุ๊ยพอเห็นป้ายครับโอ้แปลกมาก
ค่ะ ค่ะ คือตอนแรกที่เรามาทำนะคะในนี้จะไม่มีไฟเลย
อืม
จะมืดมากแล้วก็กลางคืนก็จะเดินเดินก็ถนนยังไม่เสร็จค่ะ ก็จะเดินแล้วก็พระจันทร์เต็มดวงและดาวจะเยอะมากค่ะ
อืม อื
ก็เดินจนเหนื่อยก็นั่งพักมองขึ้นก็ดาวเต็มหมดเลยแล้วก็
ม
นึกขึ้นมาได้ว่าเดินมากๆนะก็ตั้งชื่อเป็นเดินดินดูดาวค่ะ
เลยทำเนียนไปเลยบอกเอาอย่างนี้เลยใช่ไหม <laughs> เออเพราะตรงนี้จริงๆแล้วมันเป็นช่วงของเนินแล้วก็มองดาวได้สวยมากเลยใช่ไหมฮะอ๋อ
ค่ะ DenDinDooDao ค่ะ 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 ค่ะ
นี่คือความหมายของว่าเดินดินดูดาวนั่นเอง
ค่ะ
ไม่ได้เกี่ยวกับน้องดงน้องดาวใช่ไหมฮะ
ไม่ค่ะ
<laughs> โอเคแล้วคราวนี้ไม่ทราบว่าเปิดมานานยังครับพี่
<laughs> ก็ได้เกือบ2 ปีแล้วค่ะ
อ๋อ2 ปีโอ้แต่ดูยังใหม่อยู่เลยนะเนี่ย
ค่ะ
ดูยังใหม่แล้วสวยมากเลยเนี่ยดูบรรยากาศแบบโอ้โหดูแล้วน่าดีน่าพักมากเลยแล้วไม่ทราบว่าอย่างกรณีที่เย็บผมเห็นบ้านที่มีการจัดแต่งอะไรตรงนี้นะครับไม่ทราบมีกี่แบบอะครับพี่หรือมีกี่หลังอะฮะ
ค่ะ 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 ก็ทั้งหมด11ห้องค่ะแต่ละห้องก็
11 ห้อง
แบบเหมือนกันแต่ภายในตกแต่งก็จะแปลกกันไปอย่างละ ห้องละแบบค่ะ
อ๋อก็คือก็จะมีหลายสไตล์หลายแบบที่ว่าจะเวลาตกแต่งข้างภายในใช่ไหมครับแล้วสิ่งอำนวยความสะดวกมีอะไรบ้างครับพี่อะไรที่
ค่ะหลายสไตล์ค่ะ ค่ะ ก็ในห้องน้ำก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นค่ะแล้วก็
ครับ
ห้องแอร์ตู้เย็นทีวีครบค่ะ
อืม มาที่นี่แล้วต้องทานอะไรบ้างอะครับพี่ที่จะขอแนะนำให้นิดนึงครับ
ก็มี ส่วนมากมาที่วังน้ำเขียวนะคะ
จ้ะ
เขาจะสั่งเรื่องเห็ดมาก่อน
อืม
ยำวันนี้ก็คือมียำเห็ดรวมค่ะ
อ๋อครับผม
มีเห็ด หอมแล้วก็เห็ดโคนญี่ปุ่น
ครับ
กับเห็ดออริจิค่ะ
อืมโอ้โหเป็นเพื่อสุขภาพทั้งนั้นเลย
ค่ะ
นะครับแล้วก็
แล้วก็ปลาทับทิมสามรสค่ะ
อ๋อครับผม มีอันไหนที่จะแนะนำครับผม
มีหมูคั่วตะไคร้ค่ะ
ครับผม
ค่ะก็เป็นสมุนไพรอีกแบบนะ มีตะไคร้
อืม ครับผมแล้ว
แล้วก็นี่ก็ส้มตำ แครอทค่ะ
อ๋อ <laughs> สร้างสีสันเน้นผักไปเลยนะครับอ๋อก็มีเป็น
ก็ ผักหมดแล้วผักค่ะ ค่ะ แครอทกุ้งสดค่ะ
อ๋อเป็นกุ้งสด
ค่ะ
ใส่กุ้งสดเข้าไปนะครับโอ้อย่าง
แล้วก็อีกอย่างก็ผัดผักรวมมิตรค่ะ
ฮะ
ก็มีเห็ด3อย่าง แล้วก็บรอกโคลี
อืมซึ่งตรงนี้ก็คือ
แครอทค่ะ
โดยปกติแล้วลูกค้าก็จะสั่งประมาณนี้เยอะ
ค่ะประมาณนี้ค่ะส่วนมากมาจะสั่งอย่างนี้หมด
โดยส่วนใหญ่แล้วลูกค้าจะทานกัน อืมแล้วอันสุดท้ายไม่ทราบว่าคืออะไรครับ
ต้มแซ่บซี่โครงหมูค่ะ
โอ้โหสำหรับคนที่ชอบรสจัดๆเนอะอากาศเย็นๆนะให้รู้สึกแบบบุบบับบุบบับในร่างกายหน่อยจะแบบช่วยสุขภาพด้วยนะครับอากาศเย็นๆแบบนี้โอ้โหพูดถึงว่ามาทานอาหารแบบนี้ผมว่าน่าจะมีความสุข
อากาศเย็นๆให้รสจัดหน่อยค่ะ ค่ะ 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 ค่ะ
เจอรีสอร์ทสวยๆแล้วก็มาเจออาหารเลิศรส อร่อยๆอย่างนี้แบบน่าทานมากๆเดี๋ยวขออนุญาตลองชิมนิดนึงแล้วกันนะครับเห็ดเป็นยังไงบ้างนะครับ
ลองชิมไหมคะ <laughs> ลองชิม ค่ะ ค่ะเชิญค่ะ
อืม รสชาติอร่อยมาก
<laughs> ค่ะ
ไม่เผ็ดเกินไปกำลังดีเลยครับ
ค่ะ
แล้วก็อย่างเห็ดพวกนี้นะครับพูดถึงว่า เรามา เที่ยวที่นี่แล้วก็คือ ได้เห็ดสดๆบริเวณแถบนี้นะครับแล้วก็
ค่ะ
กินเพื่อสุขภาพด้วย
ค่ะ
ใช่ไหมครับโหนี้รสจัดจ้านได้ดี
ค่ะ
ทีเดียวแล้วก็ แสนอร่อยด้วยแล้วก็เดี๋ยวผมขอชิมอีกสักอย่างขอเป็นอันนี้แล้วกันเนาะ อืม
มาหมูคั่วตะไคร้ค่ะ
หอมหวาน หอมกระเทียมด้วย
ค่ะ
มีกลิ่นตะไคร้เล็กน้อย อืม
ตะไคร้กระเทียม
อือหือ
คั่ว
ไว้จะขโมยสูตรนะ <laughs> อร่อยอร่อยอร่อย
ค่ะ ค่ะ
นะครับครับยังไงก็ต้องโอ้โหได้มาชิมอาหารอร่อยอย่างนี้ก็ขอขอบคุณพี่มากๆเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วไงอย่าลืมนะครับมา เที่ยวที่บ้านเดินดินดูดาวนะครับแล้วมาชิมอาหารอร่อยๆแบบนี้นะครับขอบคุณจริงๆนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณ
ครับผมท่านผู้ชมครับตอนนี้เราได้มา ท่องเที่ยวนะครับแล้วก็มาพักผ่อนนะครับกับที่ แถวปากช่องนี้นะครับแล้วได้มาสัมผัสกับเนี่ยบริเวณของที่พักของเดินดินดูดาวที่นี่โอ้โหทั้งอาหาร แสนอร่อยอากาศก็ดีนะครับโอ้โหมาอย่างนี้แบบ
อากาศ
แล้วผมเดินทางมาก็หลายที่นะแต่ว่า
ไม่ไกลเลยนะ
ผมว่าที่นี่มันเป็นเหมือนกับอีกที่นึงทำให้รู้สึกเราได้มาพักผ่อนนะครับแล้วคุณว่าไงคุณหุย
ชอบมากค่ะไม่นึกว่าใกล้ๆกรุงเทพ
อือฮึ
ขับรถมา ไม่ถึง2 ชั่วโมงมั้ง
อือฮึ
ได้มาสัมผัสอากาศเย็นๆวิวสวยๆที่พักน่ารักน่ารักค่ะ
แต่เสียดาย <laughs> หมดวันนี้เราหมดเวลาแล้วไม่ค่อยมีเวลาที่มาต้องมาท่องเที่ยวอีกยังไงเดี๋ยวโอกาสหน้านะครับเราก็ไปเที่ยวกันใหม่ดูว่าที่ไหนในประเทศไทยเรา1ใน77เนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้าง
หมดเวลาแล้ว
นะครับแล้วก็โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ค่ะนี่คราวหน้าชวนอีกนะ
โอ้โหชัวร์ ดูก่อนนะ <laughs>